สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนชาว YouTube สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งนะครับ นี่ก็จะพามาเคลียร์ลิง เฮ็ดทางเข้าไป ให้มันทะลุกับเส้นข้างในนู้นเนาะครับ นี่ก็สิเฮ็ดเป็นถนนลูกรังครับ ทำลูกรังครับ ทำถนนลูกรัง แต่ไม่รู้ว่า รถจะเอาหินลูกรังเข้ามาได้ไหม ค่อนข้างที่จะโลมนะครับ นี่โดยเฉพาะตรงที่เรามาขุดตอไว้นี่ 10 ล้อเข้ามา แต่ว่า 10 ล้อมันก็ไม่จมง่ายเท่า 6 ล้อหรอกครับ ถ้าเราไปขุด ถ้าเราไม่งัดเอา ถ้าเราไปขุดเยอะๆ นี่ มันไม่มีที่แข็งเลยนะครับ ตรงนี้นี่ ต้องงัดเอาให้มันไม่เป็นหลุมเยอะ ให้มันไม่เป็นหลุมกว้างนะครับ นี่ก็คอนโทรลโดยเถ้าแก่ครับ ไปซื้อน้ำมาครับ ได้น้ำ รถมาลงกับพี่ยาแล้ว พี่ยาย้ายเทรลเลอร์ไปรอข้างหน้าแล้ว ทำเสร็จก็จะไปตักหินครับ ตักหินใส่รถมาลงครับ ทำเป็นถนนใหม่ ถนนลัดป่า จากเส้นหนึ่งไปถึงเส้นหนึ่งนู่นนะครับ กี่เมตรไม่รู้ครับ รถเกรดกำลังเดินทาง แต่ว่ายางรั่วอยู่ ปะยางเสร็จก็เดินทางครับ รถเกรดรถบด ต้องทำให้แน่นนะครับ ไม่แน่นนี่ <laughs> ถ้ามาติดลมติดต้นยางด้วยเนี่ย โอ้ งานเข้าเลยนะ <laughs> แมคโครก็จะย้ายออกจากตรงนี้นะครับ ย้ายไปตักหินก็อยู่ห่างอยู่ ถ้าจมนี่ ถ้าได้ย้ายรถมามันก็จะเสียเวลานะครับ จากกะ 2 วันจะเสร็จมันก็จะกลายเป็นไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าก็มีรถเกรดอยู่หรอกรถเกรดก็จะมาประจำอยู่ ตรงนี้ครับอยู่จุดนี้แหละ ตูดก็ติด <laughs> กำแพงเขา ทำรั้วดีครับสวนยาง ทำเป็นกำแพงเลย ถ้ายางโลละ40-50เหมือนเมื่อก่อนนะโอ้ ผมคง สบายครับ ยางเท่านี้ก็เป็นเงินนะครับเนี่ยถ้าขยันมากรีด ผมกรีดอยู่20กว่าไร่กรีดกับพ่อ2คนก็ สลับกันแหละครับ วันละ10ไร่ วันละ10กว่าแล้วแต่ จะเอาสวนเล็กใส่กับสวนใหญ่ จับคู่ให้ครับเอาวันละ2สวนมันมี4สวน รับจ้างหมดครับไม่มีสวนตัวเองของตัวเองเพิ่งได้2ปี ถ้าเป็นยางตัวเองนี่ ไม่มาทำงานก็ได้ครับ แต่ว่าก็มาเหมือนเดิมแหละเพราะมันใจมันรักในอาชีพนี้ครับแต่ ยางมันก็ต้องทำนะเพราะว่ามันเป็นมันก็ได้เหมือนกันครับ เวลามันก็ไม่ได้ตื่นไปแต่เช้ามาก ผมก็ตื่นประมาณตี 2กว่า กว่าจะ เตรียมตัวอะไรเสร็จก็เกือบตี 3นู่นแหละครับ เข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้าง ชงกาแฟบ้าง พ่อก็ไปก่อนครับ พ่อแกจะถึงเวลาแกจะนอนไม่หลับแกก็จะไปแล้วแต่วันครับ บางวันก็พร้อมกัน แต่ผม ต้องตั้งนาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกผมก็จะปลุกประมาณตี 2:30ก็อยู่บ้านมันต้องทำหลายอย่างครับ ถ้าไม่ทำหลายอย่างมันไม่พอกินครับ แต่ว่า ถ้าหนี้สินไม่เยอะมันก็ ขับแต่แมคโครอย่างเดียวมันก็อยู่ได้ครับ ผมมันมีหนี้สิน ก็อยากหมดหนี้หมดสินไป กรีดยางก็ให้พ่อเก็บใช้หนี้ครับ อยากเป็นอิสระครับ ไม่อยากมีหนี้ครับ ก็เลยต้องสู้หน่อย แล้วอีกอย่างก็มีลูกมีอะไรต้องใช้แพมเพิร์ส คนโตก็ต้องเรียนอย่างนี้ มันก็ต้องสู้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าฝืนตัวเองนะ มันก็เป็น มันชินไปแล้วครับ ปกติแล้ว ร่างกายมันก็รับได้ประมาณนี้ นี่แหละครับ งานหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีงานหลวงพอได้เกาะแกะมันก็โอเคครับ หน้าฝน แต่ว่ารถใครไม่มีงานจังหวะนี้ก็จอดครับ ดู ในสวนยางก็จะประมาณนี้แหละ ว่าอยู่เจ็บมานานแล้วนะนี่ แสดงว่ามันกัดนานแล้ว เอา จังใดก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ เข้ามารับชม ฝากไว้แน่ครับ ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่ง ลูกหลานบ้านเฮา อยู่ทางศรีสะเกษพี้ละครับ อยู่ทางเบญจลักษ์ กันทรลักษ์พี้ละครับ นี่ก็หน้างานนี่ก็เป็นของอำเภอเบญจลักษ์นะครับ ว่าข้ามมาแค่นิดเดียว ข้ามมาจากกันทรลักษ์แค่นิดเดียว อยู่ตำบลท่าค้อครับ ทางไปเดชอุดม นี่แหละ ก็ขอฝากไว้นะครับ ฝากช่องน้อยๆ ไว้เนี่ย ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ก็สิทำการถ่ายทำคลิปให้รับชมไปเรื่อยๆ ครับ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับรถนี่แหละครับ บางคลิปก็มีฮอดคลิปกรีดยางพุ้นละ ช่วงใดที่รถบ่ได้เฮ็ดงานครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ